กลับมาก็งานเข้ากระจายเลยครับ มีของ DAIWA เข้ามาเติมนะครับ รอบนี้นะอ้นเติมของนี่ตรงงานทะเลนะครับ งาน jig cast อินทรีได้นะครับ แล้วก็งานเคาะปลากองต่างๆได้นะ มาดูกันครับว่านะอ้นมีอะไรเข้ามาใหม่ ๆ บ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันด้วยที่ตัวแรกนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกที่เข้ามาตัวนี้เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะอ้นยังไม่ได้ทำรีวิวใหญ่นะครับ ลงช่องบ้านแดงนะครับ เป็นเจ้า e m e r l i d a r Air นะครับผม แอล ที สองพันห้าร้อย S D H นะครับผม เกือบสุดทางสายหมึกเลยนะครับของ e m e r l i d a r นะครับผม ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับผมนะ ตัวนี้นะอ้นเอาเข้ามาตัวเดียวนะ เตรียมมาทำรีวิวด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่นะอ้นขายไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับ เจ้า Saltiga สามร้อย แอล นะครับ ตัวนี้รอบ หกจุดสาม นะครับ ได้มาเพิ่มแค่ตัวเดียวนะ รอบที่แล้วเอามา สี่ ตัวหมดแล้วนะครับผมนะ ได้มาตัวเดียวนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนนะอ้นยังไม่ได้แกะกล่องนะพอดีของเข้ามาเยอะหน่อย ตัวนี้นะอ้นไว้ใช้เองเหมือนกันครับ Saltiga สามร้อย นะครับ นะ Saltiga สามร้อย ตัวนี้นะอ้นใส่แขนแต่งไว้นะครับผม ตัวนี้ใช้เองนะครับผมเบอร์ สามร้อย เหมือนกันนะครับ รอบ หกจุดสาม นะ ตัวนี้หมื่นหนึ่งของใหม่อยู่ที่ หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็มีเข้ามานี่นะครับ Ardito เอส ดับเบิลยู นะครับ Ardito เอส ดับเบิลยู นะเข้ามาทั้ง สอง รอบแล้วนะครับผมรอบรอบของรอบที่แล้ว หก ตัวนี้นะอ้นขายหมดแล้วนะ ก็เป็นของใหม่เข้ามานะ เป็น Ardito สามร้อย เอช แอล กับ สามร้อย แอล นะครับ ก็คือรอบ หกจุดสาม กับรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมนะ ราคาตัวนี้ก็ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะ ต่อมานะครับผม <coughs> มาดูนะครับ ก็จะมีเจ้า บี จี นะครับผม เอส ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้นะอ้นเอามาเอาใจสายกำลังจะเปิดฤดูกาลงาน jig cast เลยนะครับ แล้วก็เป็นราคาลอกราคากลางๆ ไม่แพงนะ บี จี เอส ดับเบิลยู เข้ามา สอง เบอร์นะครับ สี่พัน ดี กับ ห้าพัน ดี ซี เอ็กซ์ เอช นะครับผม ราคาตัวละ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะ ยังยังไม่หมดนะครับผมมีเข้ามาเติมก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม เอาราคาประหยัดลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมเป็นเจ้า DAIWA Fugo นะครับ แอล ที นะครับ สามพัน ดี ซี นะครับกับ แอล ที สี่พัน ดี ซี เอ็กซ์ เอช นะครับผมเข้ามาเติมนะครับเอ่อตัวนี้ก็คือเป็นงานลอกเบอร์งาน jig cast ฝั่งอ่าวไทยเลยนะครับ สามพัน กับ สี่พัน นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะ ยังไม่หมดนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาเติมก็คือเจ้า e m e r l i d a s Air นะครับผมตัวนี้นะครับตอนนี้เข้ามารอบเดียวนะครับก็คือ สองพันห้าร้อย ดี เอช นะครับรอบ หก เอ่อโทษทีรอบ ห้าจุดสาม นะครับ ราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้นเองนะครับผมนะ ตอนนี้ของ DAIWA เข้ามาเติมก็มีเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวจะมีของชิมาโน่เข้ามาเติมด้วยอีกล็อตหนึ่งเหมือนกันนะครับผมนะ ยังไงฝากติดตามนิดนึง ส่วนของตัวนี้ท่านนะนะต้องการสนใจก็จะสดจะผ่อนจะแลกจะ turn ทักมาได้เลยครับ